สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน เมื่อวานนี้นะคะ เย็นวานนี้ฝนตกแรงมากนะคะ ที่ทำงานแม่ที่สนามไดกอล์ฟนะคะค่ะ เมื่อวานนี้แม่ก็ทำงาน อยู่กันแค่2คนในครัวนะคะ ฝนก็ตกลูกค้าก็เยอะนะคะ แม่คนเดียวก็เดินเสิร์ฟทั้งสนามเลยนะคะ ดูนะคะ ฝนตกแรงน้ำท่วมเลยนะคะ แม่ก็เลิกงานดึกเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ก็กลับถึงบ้าน3 ทุ่มนะคะ ค่ะ เพราะว่า พนักงานขาดนะคะ แล้วแม่ก็เลยเหลือกันแค่2คนนะคะ ค่ะ พอกลับมาก็นอนพักผ่อน แล้วก็โอ้โหว่าจะทำคลิปก็ทำไม่ไหวเลยนะคะ พอเช้าวันนี้มานี่นะคะ แม่ก็ให้ ข้าวเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เช้าวันนี้เด็กๆเขาก็สดใสสดชื่นดีนะคะ เมื่อคืนนี้แม่กลับบ้านดึกเลยนะคะ ถึงบ้านก็3 ทุ่มเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เช้านี้หน้าบ้านก็พื้นก็แห้งแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้น้ำท่วมหน้าบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆเขาก็อยู่ในบ้านกัน แล้วก็พ่อเขาก็อยู่นะคะ ดูแล แล้วก็พ่อเขาก็ขับรถไปรับแม่นะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ พอเช้าวันนี้มาเด็กๆเขาก็ออกมาเดินข้างหน้าบ้านกันนะคะ ชมความสดชื่น ก็ก่อนที่แม่จะออกไปทำงานต่อสู้ชีวิตต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้พ่อเด็กๆเขาก็จะออกไปสมัครงานหางานประจำต่อนะคะ ก็ไปสมัครไว้หลายที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่มีที่ไหนเขาเรียกกันนะคะ เราก็ต้องคอยหมั่นหาไปอย่างเงี้ยค่ะ พอมีเวลาเราก็ต้องไปสมัครหางานประจำทำนะคะ ค่ะ จะได้อยู่รอดกันนะคะ ไข่เจียวครับ โอ้พารวย พารวยครับ เดี๋ยวแม่อาบน้ำไปทำงานนะ ฮะ เดี๋ยววันนี้ดูแลน้องๆนะ เดี๋ยวพ่อเขาจะออกไปหางานนะลูกนะ ค่ะ เด็กๆไข่ตอนนี้ก็โตวันโตคืนนะคะ อันนี้ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นกับไข่ปิ้งค่ะ เด็กๆเขาก็เดินกันด้องแด้งด้องแด้งนะคะ ยามเช้า ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะลูก เดี๋ยวพอแม่ออกไปทำงานแล้วก็เข้าไปอยู่ในกรงกันนะลูกนะ ค่ะ วันนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกรุนแรงอีกหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็ภาวนาว่าก็อย่าให้ตกแรงเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โห พอตกแรงปุ๊บเนี่ยมันเฉอะแฉะไปหมดนะคะ ตอนนี้แผลทองแท้ที่ก้นก็หายสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เจ้าอ้วนนี่หายก่อนหน้านั้นแล้วก็มาทองแท้ค่ะ ค่ะ ทองแท้ก็ขนกำลังเริ่มขึ้นนะคะ ที่คุณหมอโกนไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้แผลน้องหายสนิทแล้ว ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะอาบน้ำออกไปทำงานนะคะ แม่ขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆความช่วยเหลือนะคะ ค่ะ ขอให้วันนี้ทุกๆท่านพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ้านเราเสมอมา ขอบคุณทุกการช่วยเหลือนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ